ได้หนักอยู่มันไม่น่าจะเกลือ scatter มาหรือเปล่า โอ้ไม่มา ก็รอลุ้นอยู่ อุ๊ย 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 เรียบร้อยฮะ เข้าเรียบร้อยฮะ scatter 3ตัวติด มาดูกันว่าเข้าไปข้างในนี่มันจะโหดขนาดไหน ทุน500จะแตกกี่หมื่น 10 หมุนฟรีนะคะ ไป สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเกมอัญมณีการูด้านะเป็นเกมของค่าย PG Slot นะท่านผู้ชม วันนี้จะมารีวิวด้วยทุน 500 บาทนะคะก็ใครสนใจอยากจะลองเล่นก็มาลองเล่นดูได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันได้หรือเสียงไม่ซีเรียสเลยขอแค่มารีวิวให้ดูนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่แนะนำให้ทำตามเนาะก็ใครอยากจะเอาสูตรนะคะวันนี้เอาสูตรมาแจกท่านผู้ชมอยากจะรับสูตรจากวิทย์นะคะก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้หรืออยากจะเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เหมือนกันเพราะว่ากลุ่มเนี่ยก็จะมีแบบกิจกรรมต่างๆให้ร่วมทำเลยเนาะแล้วก็จะมีผู้ดูแลระบบนะจะบอกเวลาโบนัสไทม์แต่ละเกมแต่ละค่ายมันจะแตกนะคะใครอยากจะลองก็ไปลองได้เพื่อนๆก็โอเคเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมดูนะมาดูว่าเกมการูด้าเนี่ยช่วงนี้จะแตกขวดหรือเปล่าวันนี้ทุนมา500ขอเล่น bet 30ดูซิ มาดูนะคะว่า bet 30จะรอดหรือเปล่าเกมนี้ scatter 3ตัวเข้าฟรีเกมนะคะ ก็มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะคะก็หวังว่าจะรอดนะ ไม่น่าจะเกินหรอก75 บาทมาโอ้โหตรงนี้โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหตรงนี้ได้อยู่สุดยอด 1,700 คูณ 3เอาซิ จะโหดไปไหนไม่รู้นะคะแต่ที่รู้ๆคือโหดเกิน โอ้ my god ไม่ไหวบอกไหวนะคะ สุดสุดสุดเงินรางวัลไม่ super mega สุด โอ้โห 5,175 โอ้โห 1,700 คูณ 3มันก็ได้หนักอยู่ก็ได้หนักอยู่มันไม่น่าจะเกลือ scatter มาหรือเปล่า โอ้ไม่มา ก็รอลุ้นอยู่อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเรียบร้อยฮะเข้าเรียบร้อยฮะ scatter 3ตัวติด มาดูกันว่าเข้าไปข้างในนี่มันจะโหดขนาดไหน ทุน500จะแตกกี่หมื่น 10 หมุนฟรีนะคะไป มาดูกัน จะอุ๊ยไปนานเท่าไหร่ โอ้ โหดนะ อ้าวไม่แตกหรออ้าว นึกว่าจะแตกนะเนี่ย โอ้โห300 คูณ 3 600หรอ600 700 900 900ไปต่อไม่รอละเด้อพี่น้อง ฟรีในฟรีหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห120คูณ6 1,200เหรอ720นึกว่า1,200กูนี่คิดเลขคิดไปคิดมายิ่งคิดยิ่งหัวท่านผู้ชมคือตกเลขจริงๆเอาตรงๆนะ สมองเบลอร์อะตอนนี้คือเงินอย่างเดียวเอิงมันนี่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  โอ้โหถือแบบว่าถึงขนาดต้องตกเลขเลยอะ ตอนเรียนเรียนอย่างเก่งนะคะอาวุธมาให้ได้พอตอนจบมาคืนอาจารย์หมดแล้วนะคะ โอ้สุดยอดให้มันได้อย่างนี้675เอามาดูเงินรางวัลรวมนะผู้ชม เท่าไหร่ เงินรางวัลรวมเนี่ยเท่าไหร่10หมุนฟรีกี่บาท 2,295มาเล่นเบ็ดร้อยแล้วกัน มันจะเป็นยังไงเบ็ดร้อยเนี่ย มันจะเกลือไหม มันเหมือนจะเกลือมากเลยนะ มาหรือเปล่า อุ้ยสวย เข้าเรียบร้อย10หมุนฟรี มา ดอกแรกผ่านไป150เหมือนจะเกลือนะคะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยแก เฮ้ยแก แกสวยสวย สวยนะ โอ้โห 2,900คูณ6,000อ๋อ 17,000เลยเหรอเฮ้ย รอบนี้น่าจะพอแล้วแหละ ไม่ไปต่อแล้วนะ ยังไงเนี่ย โอ้โห ฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่า 3,000คูณ6 18,000อุ้ยโหดโหดอะ โหดร้ายมาก 43,000แล้วอะ มาสปินสุดท้าย โอเคมาเงินรางวัลรวมนะคะ 36,000นะคะ350 36,350มันก็รวมๆกับทุน 43,700 โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พอก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอตัวลาเหมือนเดิมนะคะใครอยากจะลองก็มาลองดูได้เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย